ห่างๆเนาะตะกองเนาะ
แม่น
แดงขาลายเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยดอกงาม
จุ่ม
คันเป็นเพิ่นใหญ่เนาะตะกองใหญ่กว่านี้จักหน่อยจ้ะ ก็บ่เหลือถ้าเอาไว้เพราะว่าเพิ่นแปลนคนน่ะขาโอ้ย แดงขาลายออกใหม่เนาะตะกอง
แม่นครับผมหลายเลยพี่น้อง
งามเนาะ งามเลยจ้ะ พอกันแล้ว
ข้างทางพี่น้อง
จุ่มจุ่มเลย ตะกอง
สงสารครับพี่
เฮ็ดผมหน่อยบ่ทันจ้ะ
ว่าท่านเรื่องของหลวง
เพิ่งเขาจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของแม่หน่อยอีสานบ้านนาจ้ะมื้อนี้แม่หน่อยกับผ้าเขาไปคือเก่าตะกองเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อวานกับมันเต็มสองตาเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้พี่น้องเพิ่นก็มาหลายเนาะ
แม่นครับผม
มาพิกัดเก่าจ้ะพี่น้องป่าบ้านสังหอมตำบลหนองคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ มาพบกันในวันที่ 22 พฤษภาคม 2567เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ก็เดินทางเข้าป่าสองคนคือเก่าจ้ะพี่น้องกับไปลุ้นกันเบิ่งจ้ะว่ามื้อนี้เฮาสิมานคือเมื่อวานบ่เนาะ
แม่นครับผม
ไปกันเลยจ้า ป้าดอกแดงแห่งมันพึ่งข้าวใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
เห็นดอกหนึ่งจ้ะมื้อนี้ พึ่งข้าว หัวยองโอ้ยถือ ขมขาลายจ้ะ ดอกจ้าพึ่งข้าว
แม่นครับผม
มื้อนี้คือเป็นจังซี่เนาะแต่กล่องห่างๆจ้ะ
แม่นครับ เฮ็ดทางเนาะ
พึ่งหวานจ้า ค่ะ ไผนอเก็บถิ่มตะกล่อง แดงขาลายเนาะโอ้ยดอกงามแฮงจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ป้าตะกล่อง
สงสารครับพี่น้อง
เฮ็ดผึ่งสาดเฮ็ดผึ่งนาฮอแสบคือกันเด้อจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดผึ่งเขาเมียหน่อยบ่ทันจ้ะ
ว่าท่านเรื่องของหลวงเนาะมาจากนั้นไม่นานเนาะ
จ้าเมื่อวานเขาก็เก็บผึ่งกระดอกใหญ่แฮงเด้
แม่นครับผม
โอ้ย รุ่นใหญ่เลยจ้ะ
แล้วไก่ต้นพอกพี่น้อง
ปาด ปาดขา
สองดอกนะ
อุ้ยแฝด พุ่นอันนั้นดอกหนึ่งหน่อยๆข้างหลัง ปีข้างพี่จ้ะ
สักหน่อยนี่
จ้า ดอกหน่อย มินิ
งอขาวครับพี่น้อง
ไข่ ละโง่ พึ่งกระสิ
เกิดใหม่ครับเลยพี่น้อง
จ้า แดงขาลายออกไหมเนาะตะกอก
แม่นครับผม
ดอกนี้เพิ่นอันนั้นเด้อจ้ะนี่ดอกนี้เพิ่นฟอจ้ะ
อ๋อแล้วครับผม ถือฝนหลายเลยพี่น้อง
งามเนาะ ฝนกระตกมื้อเช้านั่นก็ตกจ้ะพี่น้อง ป่านนี้หน่อยฝนตกดีแห้งจ้ะ
คืนตกแต่4 ทุ่มครับพี่น้อง
เนาะตกแห้งแห้งจ้ะ พี่น้องจ้ะก็แล้วอุ๊ย งามๆเลยจ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม
สวยงามแห่งจ้ะ แดงขาลายจุ่มนี่จ้ะพี่น้อง กำลังออกใหม่เลยจ้ะ ติดทางอยู่เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับถ้าบ่เอานี่มีโอกาสฟออันนี้พี่น้อง
บ่ฟอแล้วมีโอกาสบ่เหลือติพี่น้องเพิ่นมาหลาย
ว่าฝนตก
อันนี้ก็พอได้อยู่เด้อคนนะคะอุ้ย ติดจ้ะ นี่ตะกอง จ้ะ ออกใหม่จ้ะ
นี่มันหายแล้วนึงอะไรวะเรื่องไหนผลวะ
เอามาเลยยิ้มมาเลยตะกอง
นี่นะ
ขาปัญญาอยู่ได้เนี่ย โอ้ย
กำลังราคาผมเนี่ย
นี่ หัวใจขาเลย ตอนออกมาเป็นได้มา พี่
ออกใหม่พี่น้อง
ออกใหม่เนาะหลายรอบเลยได้มองนี่
นี่นับที่3ที่4แล้วนะ
จ้ะ เห็นบ่
เห็นไหมครับ แต่ว่าตะกอนเนี่ยไม่เห็นไหม ไม่บังตา
มาแล้วพี่ค่ะ นี่ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนมุมก็ได้ค่ะเขาอยาก
ให้ไม่น่าเก็บเดี๋ยวให้เบิ้งสักกันครับ
แต่เอามุมทาง
แม่ครับผม จุ่มนี่
ทำเป็นเพิ่นใหญ่เนาะแต่ก็ใหญ่กว่านี้จักหน่อยจ้ะ
จุ่มนี่ประมาณ6-7 ดอกอยู่นะ
จ้ะ
เป็นไงให้งามนะไม่ไหนนะ
แม่น
ตาเล่นนี่ก็
ตัดขาเอาเลย
เก็บได้เลยนะไม่ไหนนะ
เก็บได้จ้ะ ซ้ำนี้ก็ ดอกละคำคำละดอกแต่ก็ งามเลยจ้ะ ปิดไว้ปิดไว้ จะเลย
ไม่ละปะ
งามนึงจ้ะ
มันปิดได้
ปิดไว้จ้ะ
หน่อยเพิ่งครับพี่น้อง
เอาหมวกหลุด เกือบไม่หน่อยเหยียบ ถ้ามันได้ซ้ำนี้เนาะวังหันเนาะแต่ก็เนาะ
แม่นครับงามแห้ง
สีงามขนาดจ้ะ นี่อู้ยขา ปวดเธอแต่ก็คนนะอู้หวานเด้อ
หอบแดงนะ
หวานแห้ง นอนอยู่ตะกอง ปาดอุ้ย
บอกอยู่
น้องจ้า ขอโทษเด้อจ้ะที่ เห็ดหมวกเพิ่นรุ่น ไอ้กับน้องมาเยอะนี่
แม่นครับผม
นั่น งามๆเลยจ้ะ กำลังสอดตองก็มีบ่ทันสอดตองก็มีเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับ ดอกงอนก็มีพี่น้อง
เมื่อวานนี้เขาเบิ่งบ่คักเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ยังฟ้าๆจ้ะ อยู่ภูคือสิเก็บมวนเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับ
ว่าบ่ได้ขึ้นจังมื้อสิพาขึ้นอยู่ดอกจ้ะ พาพี่น้องขึ้นภู ตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่า
หมวกมันจะกินเนาะ
จ้ะ เบิ่งเขาอีกชนิดหนึ่งเนาะตะกอง
แม่นครับผม
นี่ แต่ว่าเป็นผึ้งเขาดอกบ่ใหญ่จ้ะนี่ ออกในค่ำจ้ะมาเลาะเห็ดผึ้งแดง อุ้ยแสบคือกันเด้อจ้ะแต่ตระกูลเห็ดผึ้งเขานี่
สามารถจำไม่ได้นะ
แม่นหวานจ้ะ ตะกอง คุณดอกหนึ่ง คุณดอกเก็บให้เบิ่ง
แม่นครับตะกองอยู่ใต้คอน
ออกอยู่ใต้คอน นะ ห่างๆเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผมแต่ว่าได้เก็บเรื่อยๆครับผม
จ้ะหมู่เดียวกัน ไกลๆกันจ้ะ บดดินจ้า ขาอยู่ยังดอกงามอยู่ นี่จ้ะ เอาตัวนี้ดอกไปใส่แล้วตะกอน
โอ้ลองใส่ลงนะครับพี่น้อง
ดอกอันนี้ลงทั้งหมดเนาะ
แม่นครับผม
ดอกงามอยู่จ้ะ โอ้ยพี่น้องจ้าเบิ่งแหน่
เถาทิมก็มี
เท่าทิมบัด
เดี๋ยวมาส่องบักบ่เห็นนะไม่หน่อยนะ
มือมาซองกับ ซองบ่ทั่วจ้ะ
ไปไหมนะนั่นครับ
จ้ะ แต่ว่าดอกใหญ่ดอกงามแหงเด้อจ้ะ คุณจะก็ นี่
เป็นไง
เอาพี่ก่อน โอ้
แม่นมาแล้วกัน
หมูเดียว โอ้ยจังสีได้ไหม
เอาของหกครับพี่น้องกองเขาได้ซ้ำนี้ครับผม
บ่ทันได้เฒ่าเด้นี่แต่ก็
กำลังพอดีนะไม่ไหนเนาะ
เพิ่น บานเต็มที่ซื่อๆจ้ะ
เห็ด ที่เวลาคนด่านมันเป็นแน่นเลยนะไม่ไหนเนาะ
จ้า แต่ว่าเฒ่าอีดีไม่หน่อยก็บ่เอาจ้ะแต่เปื่อย
แม่นครับ
เห็น เปลี่ยนโอ้ยนี่เดี๋ยวจะของน้องนะ อุ๊ย นี่
หกครับ
โอ้ย นะ พี่น้อง พี่ ก็ดอกหน่อยเพิ่นก็ยังมีเนาะ
แม่นครับผม
หลายหลุ่นจ้ะอุ้ยทางไหนเพิ่น ป้าดค่ะ นี่ตัวนี้เอาไว้หน่อยแห้งจ้ะ
ลอยแห้งครับผม
พุ่นทางไหนเพิ่นพี่น้องเห็นบ่
ข้างในเราจะได้เปรียมนุ่มเนาะ
จ้ะ
พอประทานพอเฮลังงกกันนะไม่นานนุ่มมันนี่
พอไข่เดียว
แม่นครับผม
เห็นละโงกพี่ มันพี่น้องที่เพิ่นมาไต่เพิ่นได้หลายเนาะ
แม่นเห็นแต่ มีไงคุณยังทางคุณบอกเนาะ
โอ้ยจะได้แต่ซ้ำนี่
งามเนาะ
จ้ะ อันนี้โอ้ ดอกน้อยก็มี หมดดินจ้า พี่ได้แล้ว คือเอ้าอย่าดมอยู่หน่อยเหีย คุณเด็กคุณเอาไปทาง
<laughs>
เก็บให้บดดินแม่ ลูกกำลังเขามา จ้าหมานอยู่บ่แม่
กำลังมานี่พี่
จ้า
เห็นรถ ว่ารถ สาวหมิวเพิ่นว่า
จ้า เฮ็ดบดดินละแม่น้ำมูนี่
อืม
หาเบอร์
โอ้เพิ่นได้
เบิ่งเขาจ้าโอ้ ก็ได้แต่งสิเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผมงามอย่างขาว
จ้า เก่งหวาน <laughs> พอกันแล้ว
ขางทางพี่น้อง
จุ่ม แหลกข้างทางกำลัง
นางหาจนว่า
<laughs> มาสิมานกับมานอยู่ลูกเห็นจูมเดียว โอ้ตะเกาะ แดงขาลายจ้ะพี่น้อง หลังจากที่มาจอบลายมือแถวนี่
มาออกมาไม่ได้นะ
อู้ดอกแม่นจ้ะ กำลังเห็นจ้ะ อู้ขา คุณตะเกาะ ข้างซ้ายเหรอ
สั่งดอก
อุ้ย สวยงามมาก กลัวคนสิเกิดมาได้เนาะเก่งแห่งเลย
แม่ครับผม อุณหภูมิบ่ได้ก็บ่เกิดพี่น้อง
จ้ะ แม่ โผล่มาอีกแล้ว
แข้งขาลายพี่น้อง
อุ้ยน้ำหอมนี่มีเป็นตามีสิทธิ์อยู่แล้วก็
แม่นครับผม
แดงขาลายจ้า ตะกล้อง ออกไต่ค้อน ดอกนึง ติ กำลังเนาะ นี่บ่ใหญ่ปานใดจ้ะ
กำลังขึ้นนะไม่นานนะ
แม่นจ้ะ นั่น สี่ดอกอยู่นี่ ห้าดอกแม่ตะกร้อง ว้ายไม้ใหม่อีกเด้อจ้ะพี่น้องย่างมาไปเรื่อยๆจ้ะว่าสิย่างมาเบิ่งเห็ดเพาะเนาะตะกร้องเนาะ
แม่นครับมาพร้อมไม้เห็ดผึ้งแดงขาลายไม้ใหม่นี่ไม่ไหนเราได้บ่
จ้า
หน่อยเห็นบ่
ไว้ก็สิได้เอาแล้วถือมือละ หกดอก มืออื่นนี่สิพอดีเลย แต่ว่ามืออื่นนี่ ก็บ่เหลือถ้าเอาไว้เพราะว่าเพิ่นแปลน สีเด้นี่ตะเกาะเห็นนะ ยังเป็นแดงพะละ
แม่นครับผม
แดงสีจ้ะอีดอกนึงตะเกาะ
หัวใจแมงมุมพี่น้อง
โอ้ โอ้ขาเหมือนแฮง
อีกบ่
หนึ่งดอก
ห่างๆเนี่ยน้ำไม่ไหนน้ำเห็ดผึ้งแดงซี่
จ้ะ โอ้ย แดงสีก็อยากบานนะเนาะ
แม่นครับผม
มือเดียวหนึ่งเท่านี้จาก
เผาหมดแล้ว
อุ้ย เท่าแต่ก่อนเลย
เผาบ่
จังสีแน่แม่เนาะ
แม่นครับผม
สีงามแน่จ้ะ คือเป็นอย่างสีแต่ก่อนพูดเป็นคือกัน
ยก ไข่กันดอกเป็นเพื่อกันดี
โอ้ยหมื่น
ฝนตกใส่ครับพี่น้อง
สัตว์ข้างทาง นี่เฮ็ดผงสารนี่ออกจังว่าเฮ็ดละโงกออกตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
เลี้ยงข้าลายตกหลุมตะกล่อง
งามๆครับ
จ้ะ ลงหน่อยจ้ะ โอ้ยออกอยู่ในกอหญ้า
ขาลายครับแม่นบ่
แม่นจ้ะ โอ้ เฮ้ย
พี่น้องมาให้เฮ็ดลายหน่อยไหมนั่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ประมาณนั้นทุกคนนะครับเห็นเพิ่นก็ได้
โอ้ย คือเอาหญ้าไป งาน งามเลยจ้ะ แดงข้ามด้วยนี่ตะกล้อง
อ๋อคือออก ครับพี่น้อง ก็จะได้พาพี่น้องกลับบ้านนะครับผม หลังจากที่เราเข้ามาเฮ็ดแต่สองมื้อนี้เราก็ถือว่ามาอยู่ครับพี่น้อง เรามื้อนี้ก็ประมาณเฮ็ดเพิ่งเข้าเพิ่นนะครับผมสิเป็นเฮ็ดเพิ่งแหลงขาลายครับผมไปครับพี่น้องไปเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม
สรุปผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่เนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
เต็มตาเลยเด้อจ้ะ ส่วนมากก็เป็น แดงขาลายล้วนๆเลยจ้ะ แล้วก็มีเห็ดบดดินปนน้ำเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้บ่มานเห็ดเผิงเขาจ้ะพี่น้องมานเป็นแดงขาลายจ้ะ แล้วงูขาวก็บ่เห็นจ้ะเพราะว่าบ่ทันเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็มา
แม่นครับ
ไต่ลายจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็เขาปลาทรายจ้ะ
ก็เห็ นไข่หนึ่งกับจูบหนึ่งเนี่ยครับพี่น้อง
<laughs> จ้ะ แล้วก็เห็ดเผิงสาดจ้ะพี่น้องอะ มื้อนี้มันตาหนึงเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
นี่เห็ดเผิง แดงขาลายนี่ถ้าแม่นดอกใหญ่ไม่หน่อยก็สิได้หลายอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นยังเป็นดอกน้อยเนาะตะกองเนาะเห็นเพิ่นออกใหม่จ้ะพี่น้องไป
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็สิได้พากลับบ้านแล้วจ้า จ้ะพี่น้องมิวหน่อยพาเขาไปหาเฮ็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมาเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ก่อนอื่นสิกลับบ้านมิวหน่อยก็ขอขอบคุณเด้อจ้ะขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
พาพี่น้องเขาไปหาเฮ็ดกะหมานคือเก่าจ้ะแต่ว่าเฮาหมานตาหนึ่งเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม
เป็นเห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะพี่น้องออกใหม่จ้ะ เห็ดก็เริ่มออก หลายปลาหลายหม่องแล้วเนาะตะกองเนาะออกทั่วๆไปจ้ะ
แม่นครับ
ถ้ามาคลิปนี้จึงได้ไก่ลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยน้ำแน่เด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อื่นก็มาทาลุ้นกันครับพี่น้องว่าเราสิไปเข้าไม้ได้นะไม่ไหนเนาะ
แม่นจ้า
มื้อนี้ตะกองก็ไม่ไหนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า